สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ซีคอนบางแคนะครับกับงานยลเสน่ห์ปัตตานีนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวซันจะพาทุกคนไปเดินเล่นงานนะยลเสน่ห์ปัตตานีนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบข้อมูลของงานนะครับยลเสน่ห์ปัตตานีนะก็จะมีสองพิกัดเมืองเก่าปัตตานีนะครับอยู่ที่หนึ่งตรงจุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นเวทีการแสดงนะครับแล้วก็จุดที่สองทางด้านขวามือจะเป็นสาธิตวาดเรือกอและนะครับแล้วก็จุดที่สามนะครับจุดที่สามจะอยู่ด้านล่างนะครับจะเป็นการสาธิตแกะสลักกะลานะครับแล้วก็จุดที่สี่ใกล้ๆกันนะครับก็จะเป็นสาธิตร้อยลูกปัดโนรานะครับแล้วก็จุดที่ห้าอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นจุดสักการะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับแล้วก็จุดที่หกอยู่ด้านบนนะครับก็จะเป็นจุดเช็คอิน ย่าน กือดาจีนอนะครับแล้วก็จุดที่เจ็ดนะครับอยู่ตรงกลางๆนี้ก็จะเป็นอาคารแบบเล็กๆอยู่ด้านนี้นะครับก็คือสาธิตการทำผ้าปาเตะนะครับแล้วก็จุดที่แปดจุดรวมพลคนใต้นะครับจุดที่แปดอยู่ฝั่งทางด้านนี้เลยนะครับอันนี้รวมพลคนใต้นะครับก็คือเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูด้านในแต่ว่าตอนนี้ก็คือจะมีการแสดงตลอดนะซึ่งอาจจะมีเสียงเพลงเข้ามาซึ่งถ้าแบบเสียงไม่ชัดเจนยังไงต้องขออภัยนะครับไปเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านในกันดีกว่าเนาะ เข้ามาด้านในนะครับอันนี้ก็จะมีจุดต่างๆที่เขามีการแนะนำเมื่อสักครู่นะครับอันนี้เป็นข้าวเกลียบ ปลาดาโตะนะฮะเป็นข้าวเกลียบปลาสามถุงหนึ่งร้อยบาทนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นแบบว่าร้านที่เข้ามาด้านในเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ นี่เห็นไหมเป็นข้าวเกลียบนะครับข้าวเกลียบปลานะครับฝั่งทางด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นลูกหยีสดาวานะครับลูกหยีสดาวาเนี่ยใครแบบว่าสนใจก็สามารถที่จะมาช้อปปิ้งได้นะครับสแกน คิว อาร์ code ได้ด้วยนะลูกหยีลูกหยี แบบเยอะแยะเลยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านนี้ก่อนดีกว่าเนาะก่อนที่จะไปได้ โอ้ อ๋อตรงนี้คือจุดนี้เขาจะเป็นว่าจุดของการแบบสาธิตกิจกรรมต่างๆนะครับ อยู่ด้านในเพราะว่าฝั่งด้านนู้นก็จะเป็น โซนขายอาหารนะครับนี่เลยเรามาดูนี้ การทดลองทำผ้าปาเตะนะครับนี่เลยหูผ้าแบบสวยนะผ้าปาเตะ ผ้าจากภาคใต้นี่อ๋อมีแบบว่าเขาให้ประทับตานี่ใช้แบบว่าใช้เป็นน้ำแบบนี้นะฮะแล้วก็ ทำเป็นว่า ลือ ประทับอ๋อมันมีแบบ นี่มีหลายลายเขาก็จะแบบว่าเป็นลายต่างๆนะทุกคนนี่เห็นไหมมีลายแบบแต่ละอย่างแล้วแต่ว่าเราอยากได้ลายแบบไหนเนี่ยแล้วก็เอาแบบไปจุ่มปุ๊บแล้วก็มาประทับประทับอย่างเงี้ยก็จะได้เป็นแบบว่าเป็นลายนะครับแล้วก็มีแบบว่าจานชามอะไรต่างๆด้วยนะประมาณนี้ นี่คือเป็น ของ ผ้าปาเตะนะฮะ เดี๋ยวพาแบบเดินดูบรรยากาศเนาะอ๋อด้านนี้ก็มีด้านนี้เขาก็มีเป็น เอ่อบาติกบาติกบล็อกไม้แห่งปัตตานีนะครับผ้าบาติกบล็อกไม้นะครับ อ๋อก็จะแบบทำเป็นสวยๆวาดวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยนะด้านนี้ก็มีเหมือนกัน อ๋อด้านนี้เป็นผ้า แบบว่าเป็นผ้า เดี๋ยวลองแบบดูด้านนี้คือฝั่งนั้นก็จะเป็นของขายหมดเลยเนาะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้เดี๋ยวด้านนี้ก็จะเป็นว่า กินอุ๊ย อืม ดู นี่เป็นแบบ จุดการแสดงนะครับเวทีการแสดงยลเสน่ห์ปัตตานีนะครับนี่เป็นแบบว่าเอ่อ ก็เป็นแบบสินค้าต่างๆจากทางปัตตานีนะครับไส้นูนยำสาหร่ายนะครับมียำสาหร่าย ต่างๆนานาแบบสนใจก็ลองแวะมาซื้อมาช้อปปิ้งกันได้นะฮะด้านนี้ก็เป็นไส้นูนยำสาหร่ายเหมือนกันเหนียวน่ากินจังเลยอุ้ยมีแบบ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆด้วยนะครับอันนี้เป็นห้องหัตถกรรมนะครับห้องหัตถกรรมอ๋อนี่เป็นว่า เอ่อกระเป๋าเป็นผ้าเป็นเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะฮะ ด้านนี้เป็นกรงนก อันนี้คือการแกะสลักกะลามะพร้าวนะครับมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะครับกะลามะพร้าวเพิ่มค่าต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่สินค้าร่วมสมัยนะครับ อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไงนี่ไง
สามสิบบาท มันจะเป็นของแก่
อืม เนี่ยแบบว่าสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน
อันนี้จะเป็นที่เสียบปากกา
อ่ะเดี๋ยวพาไปดู
อันนี้จะเป็นที่เสียบปากกาตั้งไว้บนโต๊ะ
อ๋อทำเป็น อ๋อ
อันนี้จะเป็นโคมไฟ
อ๋อเนี่ยอันนี้เสียบปากกา
ตั้งไว้บนหัวนอน
นี่คือแบบว่า
สามารถปิดเปิดได้
ทำเป็นแบบแกะสลัก
ตั้งบนหัวนอน
อ๋อสวยงาม โอ้ยทำเป็นกระเป๋ามาเลยมั่งมีสีสุกอันนี้เก้าร้อยบาทเป็นบ้านเป็นหลังก็มีนะ
อันนี้จะเป็นพญาตานี
โอ้ยสวยดีสวยดี
ที่อยู่กระทรวงกลาโหม
ด้านนี้ก็จะมีเครื่องประดับต่างๆนะครับทุกคน นี่เห็นไหมแบบเยอะแยะมากมาย มาจากทางปัตตานีเป็นตระการตา อ่าเดี๋ยวขอเดินไปดูด้านนี้อ๋อนี่มีแบบว่ากางเกงรองเท้าอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็มีแบบว่าเนี่ยเริ่มเป็นของกินแล้วนะครับ อ๋อเดี๋ยวเขาจะมีแสดงโนราด้วยนะสมพงษ์พาณิชย์นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสินค้าแบบ เอ่อกุ้งหอยปูปลาธัญพืชต่างๆโอ้โหเรือ ยิ่งใหญ่มาก อันนี้ก็ เป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะออกไปทางด้านนู้น เดี๋ยวลองเดินดูอีกฝั่งหนึ่งดู เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีการแสดงเรื่อยๆนะทุกคนแล้วแต่ว่าใครอยากชมอะไรก็ลองแวะมาที่งานได้ตั้งแต่สิบเก้าจนถึงยี่สิบแปดนะครับเมษายนนะครับ เฮ้ยโอ้ยอันนี้เป็นแบบบ้านเล็กเหรอ อันนี้คือ อ๋อวาดเรือกอและ อันนี้หมู่บ้านต่อเรือนะครับปเสยวอหมู่บ้านแห่ง ช่างศิลป์ครับหมู่บ้านต่อเรือ อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีโอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ย โอ้ เนี่ยเขาทำเป็นแบบเป็นเรือเป็นลำแบบนี้เลย ตรงนั้นคือเป็นแบบจุดที่แบบจะนั่งวาดเนาะ สวยเนาะ เรือกอและ เอามาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ อ๋อนี่เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวด้านข้างก็เป็นการแบบการแสดง อ่ะ หลังจากที่เราชมบรรยากาศแบบคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราพามาดูร้านขายของนะกะยะปารัตนะครับอ๋อเป็นขนมจีนนะครับ เห็นเป็นขนมจีนต่างๆอ่ะเดี๋ยวเราแบบลองเดินไปดูจากฝั่งทางนู้นแล้วก็อ้อมมาดีกว่าเนาะ ไม่มีอะไรอีก ข้าว อ้าวอันนี้ข้าวหมกไก่ นี่ข้าวหมกไก่ข้าวหมกไก่ต้ม อ๋อ ของกินแบบเยอะแยะเลย เราสามารถซื้อของกินจากตรงนี้แล้วก็ไปนั่งกินด้านล่างได้นะทุกคนถ้าสมมติใครมาที่ซีคอนบางแคเนี่ยคือซื้อของกินจากงานต่างๆแล้วก็ลงไปกินชั้นล่างชั้นล่างก็จะมีแบบเป็น feel ศูนย์อาหารอยู่นะ ไก่ทอดเมืองใต้นะครับ เออไก่ทอดไก่ทอด ไก่ทอดนะครับ อ่ะลองไปเดินดูด้านนี้กันต่อ อุ้ยชาชักก็อยากกินชาชักเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยเห็นไหมสี่สิบบาทเอง เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องซื้อชาชักกินแล้วทุกคนมันจะได้แบบตื่นตื่นนี่สี่สิบบาทกาแฟเย็นมีแบบหลายอย่างนะอยู่ที่สี่สิบบาท เดี๋ยวเราซื้อชาฝั่งด้านนี้ แล้วก็เดินกิน อู้ ด้านนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับคือเป็นข้าวเกรียบเมืองใต้นะครับอ๋อมีแบบว่าอู้มีหลายรสชาตินะทุกคนมีปลาทูนะครับข้าวเกรียบปลาทูข้าวเกรียบกุ้งนะครับข้าวเกรียบปลาหลังเขียวอุ้ยปลาหลังเขียวเนี่ยที่เรากินตอนนั้นน่ะข้าวเกรียบแบบดั้งเดิมนะครับมีหลายอย่าง เมี่ยงคำมะพร้าวห้ารสนะฮะเนื้อสับปะรดกวนนุ่มอร่อยอุ้ยเนื้อสับปะรดกวนอุ้ยเนี่ยแบบขนมนมเนย อ๋ออันนี้คือเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ที่เขาบอกเนี่ยวัดช้างให้สาธุก็เป็นแบบหุ่นจำลองนะฮะ แบบจำลองวัดช้างให้มาเดี๋ยวเราต้องไปวัดช้างให้สักหนึ่งรอบเนาะ เนี่ยเดี๋ยวแบบนั่งรถไฟไปเที่ยวที่ปัตตานีกัน <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวให้ให้เรามีเวลาก่อนเนาะ <laughs> จริงๆมีเวลาแต่ไม่มีตังค์ <laughs> พูดให้มันดูดีไงเดี๋ยวให้เรามีเวลาก่อนจริงๆอะเวลาเยอะแต่ไม่มีไม่มีตังค์ก็เป็ดเมืองตรังโอ้ยเขียวหวานปลากรายโอ้ของกิน ดูเป๊ะมากเลยทุกคน ว้าวดู เดี๋ยวนะของกินแบบเยอะมากอยู่ที่ข้าวราดห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบนะครับแล้วแต่ว่าเราสั่งกี่อย่างเนาะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้สมุนไพร โอ้อันนี้ก็จะเป็นแบบ อ๋อมีแบบว่าผลไม้ต่างๆแบบเยอะมากทุกคนดูด้านเนี่ย เต็มเลย เป็นแบบธัญพืช ทางด้านนี้เป็นจี๊ดจ๊าดมะม่วงเบาทางภาคใต้นะครับมะม่วงเบามะม่วงแรดหรือว่าจะเป็นเอ่อของดองอะไรต่างๆกระท้อนยำอะไรต่างๆก็มีนะฮะ ด้านนี้จะเป็นน้ำพริกนะครับโอ้น้ำพริกแบบอันนี้คือแบบว่าน่ากินมากเลยดูดิ ปลามีปลาแบบนี่ตองละหนึ่งสามตองหนึ่งร้อย อ่าเดี๋ยวขอเดินดู อันนี้เป็นเมี่ยงคำ คุณแต๋วนะฮะ อุ้ยด้านนี้มีอะไรถั่วทอด ถั่วทอดยาย ยายจง <laughs> รู้ไหมว่าเราอ่านว่าอะไรถั่วทอดยายยายอง <laughs> ถั่วทอดยายอง <laughs> จริงๆคือถั่วทอดยายจง <laughs> มันมันมันแบบมองมันเห็นยอยักษ์สระอายอยักษ์แล้วก็เอ้ยมันเห็นแบบว่ายอยักษ์สระอากรแล้วมันก็ไปเห็นยอยักษ์จอจานงองูเป็นยองไงก็เลยอ่านว่านี่เห็นไหมนี่เขาบอกว่าน่ากินน่ากินอุ้ยทอดสดๆเลยทุกคน คนเยอะด้วย อุ้ยหอมมาก นี่ครับ ก็ อยู่ด้านนี้ก็มีแบบถั่ว ไปเดี๋ยวเราเดินดูด้านนี้ต่อนะครับ มีของขายแบบเยอะมาก ด้านนี้ก็มีน้ำพริกมีอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวลองเดินดูด้านนี้อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกนะครับฮาลาลกริลนะครับ อาหารฮาลาลซีฟู้ดนะครับ ไปเดินกันต่อเดินกันต่อ อ๋อด้านนี้เป็นห่อหมกนะครับ ห่อหมก ห่อหมกทะเลย่างห่อหมกทะเลย่างห่อหมกทะเลย่างปลาอินทรีปูม้ากุ้งอ๋อแล้วแต่แบบ อะไรเนาะอ่ะเดี๋ยวลองเดินดูด้านนี้ แล้วก็เดินดูไปเรื่อยๆนะทุกคนเพราะว่ามันเยอะ ไข่เค็มชายานี่ไงไข่เค็มชายาชุดละหกสิบบาทนะครับ เค็มน้อยมีเอ่ออันนี้ด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทกุนเชียงหมูนะฮะ มีปลาด้วยปลาแบบนี่มีปลาเส้นถุงละหนึ่งร้อยบาท มีปลาหมึกเนี่ยเห็นไหมแบบ โอ้เยอะแยะเลย ร้อยเจ็ดสิบร้อยห้าสิบ นี่ด้านนี้คือแบบว่าสามร้อยบาทอุ้ยด้านนู้นมีปลาแบบปลาเล็กเอาไปทอดปลาไส้ตันจิ๋ว ข้าวเหนียวแดงสี่สิบบาทอุ้ยกะละแมกะละแมข้าวเม็ดสูตรโบราณหวานน้อยหอมนุ่มอร่อยกล่องละห้าสิบบาทแล้วนี่เขาแบบเคี่ยวกันตรงนี้เลย กินกะละแมดีกว่า <laughs> เนี่ยเห็นไหม อ๋อมันเป็นเม็ดเม็ดละแมเม็ดกล่องละห้าสิบ
เก้าสิบนะคะ
อุ้ยน่าสนใจ อ๋อนี่ไง
ปลามีกวนแล้ว
อ๋อก็ตัดเป็นอันนี้ครับ อืม กินอันนี้ดีกว่า ถ้าเป็นถุงเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยค่ะ
อ๋อ มันเยอะไปเดี๋ยวเราจะชิมเอาชิมพอ
อ่าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยจะหนัก จะหนักมากกว่าสองกล่องนะคะเป็นกล่องกล่องละห้าสิบค่ะ
โอ้ไม่เป็นไร กิน อันนี้ไม่ไม่ไม่ต้องใส่ถุงนะครับ นี่เราได้มาแล้วนะทุกคนก็จะเป็นกะละแมข้าวเม็ดนะครับห้าสิบบาทนะเดี๋ยวเราไปเดินเดินชิมเดี๋ยวลองขอชิมก่อนขอชิมก่อนขอแวะขอแวะชิมก่อนนี่อยู่ด้านนี้ก็คือแบบว่าของกินเยอะแยะมากมาย อุ้ยอันนี้ก็มี ปลาริวกิวหวานแท้หนึ่งขีดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ว่าปลาริวกิวปลาข้างเหลืองขีดละแปดสิบนะครับปลาหมึกแกะตาขีดละร้อยหกสิบ ปลาหมึกกระตอยนี่อร่อยมากเค็มน้อยร้อยเจ็ดสิบอุ้ยเยอะมากเลยปลาวงก็มี เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าใครบอกว่าต้องการแบบของกินนะ ร้อยหกสิบกุ้งแก้วบางเกรด เอ ขีดละร้อยหกสิบ เนี่ยกุ้งแห้งโอ้เยอะมาก อู้ทุกคนอร่อยอ่ะ มันเป็นแบบ กะละแมแบบว่าหวานอันอาจจะไม่มากนะแต่มันก็อร่อยดีเขาแบบกวนแบบด้านข้างเลยอันนี้คือเราซื้อจากร้านตรงนั้นนะฮะแล้วก็ ด้านข้างก็จะเป็นของวัดช่างให้นะครับ นี่ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราก็จะเดินวนๆดูต่อนะว่าแบบมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ เดี๋ยวลองเดินดูฝั่งทางนี้บ้างนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจอันนี้เป็นเครื่องแกงเครื่องแกงปันใจป้าละออนะฮะเครื่องแกงมัสมั่นที่สิบอ๋อครับ สวัสดีครับ
สอบถามได้นะคะ
ครับโอ้เนี่ยแบบเยอะมากคุยอีกละสามสิบห้าบาทนะครับขอบคุณครับมาด้านนี้เป็น แพปูโชคอุดมรัตน์เนี่ยปัตตานีนะครับ นี่เลย อ่าเดี๋ยวเราเดินต่อเดินต่อ อันนี้เป็นอะไรปันไต อ๋อเป็นร้านน้ำวันนี้เป็นชาทุกคนชาชักโอ้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมากินชาชักที่ร้านนี้แล้ว ตัวนี้ก็คือย่อเป็นหัวตลาดจีนปัตตานีนะครับวิธีศรัทธากือดาจีนอนะฮะชุมชนกือดาจีจีนอเนี่ยหรือชุมชนหัวตลาดชุมชนตลาดจีนตั้งอยู่ที่ถนนอาเนาะรูถนนปัตตานีพิรมนะครับแล้วก็ถนนรือดีกือดาจีนอเป็นย่านเมืองอาจจะพูดอ่านย่านนี้นะเมืองเก่าปัตตานีที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้าแล้วก็เรื่องราวประวัติศาสตร์แล้วก็วิถีชีวิตนะครับอันนี้ก็จะแบบเขาก็จะจำลองมานะพูดแต่ว่าร้านนี้เราก็จะซื้อแบบชาชักเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยวนมาแล้วกันคนเยอะอยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะแบบว่าจำลองตลาดบรรยากาศของตลาดปัตตานีอะไรอย่างนี้นะฮะ อยากลองแบบเดินชมบรรยากาศอันนี้เป็นข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่บายบางบ่าวนครศรีนะครับ อันนี้คือน้ำยาปู อ๋อร้าน หล่นปูหล่นปลาปูอินทรี เนี่ยเต็มเลยแบบร้านค้า เครื่องแกงอันนี้ของคุณเอกชัยศรีวิชัย โอ้มีเครื่องแกงแบบเยอะแยะมากมายหรือว่าจะมีผัดหมี่กะทิใต้ก็ได้นะฮะ อืมเนี่ย โอ้น่ากินเนาะ เนี่ยแกงคั่วหมูกระดูกหมูแกงไตปลาแกงส้ม บรรยากาศก็เอ่อแบบสวยเนาะ feel feel เหมือนแบบว่าทางภาคใต้เนาะเหมือนแบบภูเก็ตอะที่เราไปเดินกันมาล่าสุดอะก็คือเหมือนว่า feel แบบอยู่ในเมืองเก่าภูเก็ตอะเนี่ยเขาทำสวยดีได้บรรยากาศชาวใต้อยู่นะเจ๊ขวัญไข่หมึกย่างนะครับก็คืออันนี้จะเป็นไข่หมึกย่างแบบว่าใส่ใส่เป็นใบตองนะครับ อ่าเราลองเดินข้าวแกง โอ้มีผักแบบ มีผักอบกรอบนะครับ อุ้ยด้านนี้ข้าวแตนหวานเวอร์ หกสิบบาทข้าวแตนถุงละห้าสิบข้าวแตนจิ๋วห้าสิบ โรตีกรอบห้าสิบนะครับอุ้ยอันนี้มีอันนี้ด้วยอ่ะ นี่ เผือกถุงละด้านนี้ก็ถุงละห้าสิบบาท ถุงละห้าสิบห้าสิบห้าสิบ ของกินเยอะมาก โอ้ยนี่คือจริงๆอ่ะเราจะไปงาน ต่ออยู่นะเราจะไปเที่ยวงานวัดอยู่นะแต่ว่าก็คือมาที่ตรงจุดนี้ก่อนไงแต่ว่าถ้าซื้อเยอะเนี่ยคือตอนนี้เริ่มหนักแล้วใส่กระเป๋าผ้า แตงโมปั่น อ๋อ เนี่ยบรรยากาศในงานใหญ่มากด้านนี้เป็นของจังหวัดยะลานะครับ ร้านเจริญข้าวมันไก่เบตงพันแท้จังหวัดยะลานะครับ โอ้ อุ๊ โดนัทโดนัท จอปู เฮ้ยด้านนี้นี่ไงเขามีชุมชนเหมือนแบบ มา คือดาจินออุ้ยเดี๋ยวเราต้องไปแบบสถานที่จริงให้ได้เลยเนี่ย เจ้าแม่ เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะครับ สาธุ เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวก็คือเขาก็จะแบบว่า ทำ อ๋อนี่มีอ๋อนี่เป็นเป็นร้านค้า อ๋อนี่ไงร้านโกปี โกปี เฮ้ยทำเหมือนด้วย ไปซื้อโกปีกินดีไหม เขาเหมือนแบบว่าไปทางภาคใต้จริงๆเลยอะ <laughs> ร้านโกปี อ่ะเดี๋ยวลองมาดูดูมาดูด้านนี้มาดูด้านนี้นี่ไงร้านโกปี ร้านชา อ๋อกาแฟโบราณร้านชาอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ทำโซนตรงนี้สวยมากเลยเหมือนแบบอยู่ภาคใต้จริงๆเลยเนาะ ตอนเช้านะเวลาแบบว่าเช้าเช้าเราก็ต้องไปแบบกินกิมซัมกินเอ่อโกปีอย่างเงี้ยแหละเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปซื้อตรงร้านนู้นก็ได้เพราะว่าตรงร้านนู้นก็มี อ๋อนี่ ร้านของเล่น ขนมนมเนย ตอนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ อ๋อ ของกินขนมเยอะมาก เดี๋ยวฉันก็จะต้องไปแบบหาข้าวกิน ขนมจีบกุ้งเบตงโอ้ ครับ นี่ไงขนมจีบ ขนมจีบหมูเบตง นะ ซาลาเปาเบตงนะฮะ เดี๋ยวลองแบบ วนๆดูกัน อืมมีเสื้อผ้ามีกระเป๋ามีอะไรอย่างงี้ด้วย ร้านแม่ระเมียดนะครับร้านแม่ละเมียดนะฮะ คือตอนนี้ก็ ของแบบเนี่ย คือของกินก็ feel ประมาณนี้นะทุกคนก็เหมือนแบบว่าเป็นร้านเป็นงานทั่วๆไปก็เริ่มวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบแปด นะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอยู่ที่ซีคอนบางแคนะก็คืออยู่ชั้น G เลยนะครับพอแบบมาลงรถปุ๊บก็คือเดินเข้ามาได้เลยหรือว่ารถไฟฟ้ามันจะเชื่อมต่อกับชั้นหนึ่งก็ลงมาหนึ่งชั้นนะครับก็จะมาเจอบรรยากาศตรงนี้ข้าวยำ ข้าวยำ หมดแล้วเหรอ <laughs> หมดแล้ว เฮ้ยข้าวยำก็หมดแล้ว หรือว่าอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า อืม ข้าวยำเบญจรงค์อ๋อนี่ไง ไม่มีแล้วเป็นแกงเป็นอะไรนี้แล้ว ดูด้านนู้นเป็นอะไรอ่ะมีห่อห่อ ทำไมชา ทำไมชาเขาแบบว่าคนเต็มตลอดเวลาเลยอะทุกคน นี่แบบเวทีการแสดงเดี๋ยวลองดูร้านทางนี้ซิว่ามีอะไร อันนี้น่าจะเป็นห่อหมก สี่สิบบาทสามห่อร้อย อันนี้ครัวขนมจีบ ห่อหมกกุ้งปู ยำอันนี้เป็นยำถั่วพูนะฮะ อ๋อนี่ไงข้าวยำสมุนไพรหกสิบบาท ยำผักกูด เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อข้าวยำสมุนไพร อ๋ออันนี้เป็นแบบว่าจักสานไม้ไผ่ อ๋อเป็นแบบงานจักสานไม้ไผ่ของบางตาวานะฮะ นี่เลย เนี่ยก็จะมีแบบว่า ร้านจักสานวิซื้อข้าวยำ นี่มีข้าวยำ ข้าวยำสมุนไพรน้ำบูดู เอ๊ะมันต่างกันยังไง อ๋ออ๋อเขาเขียนหกสิบเหมือนกันแต่เราเราผิดข้าวยำสมุนไพรน้ำบูดูหกสิบบาท อันนี้ก็จะเป็นแบบประมาณนี้เดี๋ยวเราจะซื้อแล้วก็ไปหานางกิน โทษนะครับ โทษครับเอา ข้าวยำครับ นี่เราเราจริงๆอ่ะเราไปตามกินแบบตามงานต่างๆเราก็จะไป <laughs> คือ feel
แบบไหนดีครับยำไปเลยหรือว่าแยกครับ
เอ่อยำเลยครับ นี่เดี๋ยวนะ ยำมะม่วง เดี๋ยวค่อยไปซื้อแต่ว่าชาร้านนู้นคนแบบต่อคิวเยอะจังเลยอ่ะ มีที่นั่งกินหรือเปล่าตรงนั้นไม่รู้เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดินวนถ้ามีที่เราก็ไปนั่งกิน โอ้ เนี่ยมันจะมีอยู่ที่หนึ่งนะ ถ้าเป็นแบบว่าข้าวยำที่แบบว่าอยู่ตามตลาดก็จะมีตลาดเอ่อ สองคลองนะครับใกล้ๆกับตลิ่งชันอันนี้แล้วก็ไปกินตรงนั้นทีหนึ่งละ เดี๋ยวเราก็มากินที่งาน ถ้าแบบเราไม่กินเป็นข้าวยำข้าวยำสมุนไพรเราก็จะกินเป็นข้าวข้าว ข้าวหมกไก่ <laughs> ประมาณนี้นะฮะ ได้ข้าวยำมาแล้วนะครับ ทุกคนนี่เลยเห็นไหมเขาจะมีแบบป้ายแบบนี้ สิบเก้าถึงยี่สิบแปด เมษายนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำตรงนี้ คือตอนนี้ ก็น่าจะแบบประมาณนี้แหละในในงานอะนะ ก็จะเป็นแบบของกินมีโรตีมีอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเรา เออเดี๋ยวลองไปเดินดูตรงนี้เผื่อว่าเผื่อตรงนี้เขามี <laughs> เผื่อตรงนี้เขามีที่นั่งแล้วก็จะได้แบบนั่งกินข้างบนนี้ได้เลย